Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trend.
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม NewMiniBattle นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับหลังจากที่ระบบเกม NewMiniBattle นะครับได้อัปเดตเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตของเกมเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องสัตว์เลี้ยงที่กำลังจะมานะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปก่อนนะครับปึ๊บนี่นะครับ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับที่เป็นตัวแบบสีเขียวๆอ่ะเนาะแบบ มันเป็นแบบผมว่ามันน่ารักดีนะครับแล้วก็ ข้อมูลที่ผมได้ไปสืบมาเนี่ยนี่ครับสัตว์เลี้ยงเจ้าตัวเนี้ยนะครับมันสามารถที่จะล้างสถานะและเป่าน้ำแข็งได้นะนะฮะแต่ว่า เป่าน้ำแข็งนี่ขอ 50-50 แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าล้างสถานะได้มันก็น่าจะเป่าน้ำแข็งได้นะครับ โอเคนะครับแต่ว่าการอัปเดตอันเนี้ยมันยังไม่มานะครับอันนี้ผมขึ้นบอกให้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะว่ากำลังจะมานะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่า skill อะไรต่างๆนานาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับยังไงก็จะมาลงเพิ่มเติมให้แล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูนะครับว่าอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างแรกก็คือพลอยลำลึกนะครับปกติมันอยู่ด้านซ้ายสุดเนาะมันก็เปลี่ยนขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ และปกติมันจะมีถงนะครับอยู่ตรงกลางตรงนี้อันนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อโบสถ์หรือโกดอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ GM มันเอาออกไปนะนะครับ ระบบตรงนี้มันยังไม่เปิดนะครับมันก็น่าจะเอาออกไปแหละนะครับผม แล้วก็จะมีด่านต่างๆมาเนาะซึ่งเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยก็บ่นกันนะครับว่าจะเอามาทำไมนะครับเป็นผมก็คิดว่าน่าจะเอาออกไปนะครับเพราะว่าการยิงมุม90เนี่ยโอ้โหไร้ประโยชน์เลยนะครับผมอาวุธต่างๆนานาที่พาวแล้วมันมีลูกตกลงมาจากด้านบนหรือบูมแมลงที่มันจอเกาะเนาะดาวกระจายอะไรเงี้ยโอ้โห ยิงยากมากนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งก็คือในสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือสมบัติวาไรตี้เนาะตรงนี้นี่ครับเห็นมีคนบ่นนะครับว่าสัตว์เลี้ยงหายนะครับควรจะกดแค่ครั้งเดียวนะครับอย่าไปกดเพิ่มนะครับผม ก็ต้องดูกันด้วยนะครับอันเนี้ยผมไม่ชำนาญนะครับผมไม่ค่อยจะทำมันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนี้นะครับผมนะ เวลาจะทำอะไรก็ลองสอบถามคนที่ มีความรู้สักนิดนึงนะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมัน ก็เลยแบบไม่ทำอ่ะนะ แต่ว่ามันเมื่อก่อนมันรู้สึกลงแล้วมันก็ ใส่ผลไม้อะไรต่างๆลงไปมันก็จะได้เพชรได้เงินมานิดหน่อยนะฮะได้ทองนะครับ ก็จะประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันมีเหรียญมาใหม่ไงนะครับคนก็น่าจะอยากได้เนาะเยอะๆอ่ะก็เลยใส่สัตว์เลี้ยงไปเยอะๆหายเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นในสัตว์เลี้ยงรองนะครับแล้วก็กดเข้ามาที่โซ่ตรวนนะฮะสัตว์เลี้ยงเนาะ ก็จะมีหนังสือภาพประกอบนะครับ พร้อมกับค่า status ที่ให้เราเห็นเนาะ ตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันจะเหมือน ในวาเลตี้เมื่อกี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงที่ครบนะครับ แล้วเรากด ออกไปต่อสู้เนี่ย มันจะได้อะไรมาใครเคยลองหรือยังนะครับ ก็อันนี้ก็แค่มาดูเฉยๆนะฮะแล้วก็แค่พามาดูเฉยๆว่า มันมีระบบตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ยังทำไม่เป็นนะครับ ยังไม่เคยลองนะครับผม ใครที่ลองนะครับ แล้วก็ออกมาบอกเพื่อนพี่น้องได้นะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างนึงนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงก็คือพันต้าพลังไฟเนาะหน้าต่างที่ แปลกตาขึ้นนะฮะโฉมใหม่นะฮะสวยขึ้นนะครับผมเนาะ ความจริงมันน่าจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะนะครับ แบบเก่าไม่ค่อยสวยนะฮะแบบใหม่ก็รู้สึกว่าน่าเล่นขึ้นน่าแสวงหานะฮะ <laughs> โอเคเนาะ ก็แค่นี้นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะที่ตั้งตารอก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ระบบด่านอื่นๆจะมาหรือเปล่านะครับ เนี่ยในประลองนี่ก็อีก2ด่านนะที่ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็ในสัตว์ไม่ใช่ในจัดทีมเดินทางไกลก็มีอีกด่านหนึ่งเห็นปะด้านล่างนะครับที่ยังไม่เปิดนะครับผมอ๋อแล้วก็มีอีกระบบหนึ่งครับ ระบบรูนนะครับ ตอนนี้มันขยายให้ จนถึงเลเวล100เนาะ ก็ ต้องเปิดไม่ใช่ต้องเลเวลให้ถึง100นะครับ จะได้ใส่รูนให้มันครบๆนะครับผม โอเคเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกลุ่ม NewMiniBattle Thailand ของเราได้นะครับ เพื่อนพี่น้องเนี่ยโพสต์กันทุกวันนะครับ ถ้าใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ลอง โพสต์ดูได้นะครับ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับผมนะ ก็เผื่อจะได้แบบเล่นได้ดีขึ้น จะได้เจอเพื่อนมากขึ้นนะครับผมก็ฝากไว้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามเนาะโอเคนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาสอนการลงด่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สอน ความรู้ในกิจกรรมหรืออะไรที่มันแปลกๆนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ